สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประกายแก้วป้องฉิม กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จะมาเล่าถึงกิจกรรมที่พวกเรากำลังดำเนินการกันในขณะนี้ นั่นก็คือ กิจกรรม ยิ้มไหว้ทักทายกัน ทำไมต้องมีกิจกรรมนี่เหรอคะ ก็เพราะว่า วัฒนธรรมการไหว้ของเรา กำลังเสื่อมถอยลง เด็กๆไหว้ไม่ค่อยถูกวิธี เจอกันก็ทำเหมือนคนไม่รู้จักกัน ทั้งๆที่เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน แทบจะเดินชนกันด้วยซ้ำ จึงเกิดความคิด อยากให้พวกเรารักกัน เจอกันก็ทักทายกัน อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ รู้จักการไหว้ที่ถูกวิธี และมีสัมมาคารวะมากขึ้น ซึ่งพวกเราได้ระดมความคิด เกิดเป็นกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ 1. เจอกันก็ทักทายกัน 2. เจอคุณครูที่ไหน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ และ 3. ทำกิจกรรมน้องไหว้พี่ในตอนเช้าหน้าเสาธง เพื่อฝึกการไหว้ที่ถูกวิธี และปลูกฝังการมีสัมมาคารวะ ให้พวกเราชาวละว้าวังควาย กิจกรรมยิ้มไหว้ทักทายกันของพวกเรา ยังอยู่ในช่วงกำลังดำเนินกิจกรรม ผลของกิจกรรมนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลที่ชัดเจนมากนัก แต่ก็ทำให้พวกเราชาวละว้าวังควายไหว้สวยขึ้น ทักทายกันมากขึ้น ตัวหนูเองก็คิดว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ ไม่เพียงแต่พวกเรานะคะ ที่ยิ้มไหว้ทักทายกัน คุณครูเองก็ทำเหมือนกันกับพวกหนูค่ะ ซึ่งพวกเราหวังว่ากิจกรรมนี้จะช่วยให้เพื่อนๆ พี่ๆของเรา มีสัมมาคารวะมากขึ้น ไหว้ถูกวิธีมากขึ้น สวัสดีตอนเช้า ยิ้มไหว้ทักทายกัน สมานฉันท์พี่น้อง เพื่อนพ้องระว้าวังควาย ทักทายกันหรือยังคะ สวัสดีค่ะ
อยากเห็นทุกคน